มาดูคำทำนายของคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์กันแบบกระชับ ชัดเจนใน สาม หัวข้อหลักๆ ที่คุณต้องการเลยครับ หนึ่ง หน้าที่การงานที่เหมาะสม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ส่วนใหญ่มี ความคิดสร้างสรรค์สูง และรักอิสระครับ ไม่ชอบงานที่จำเจ หรืองานที่ถูกจำกัดกรอบ พวกเขามักจะปรับตัวเก่ง และมีไหวพริบดี เหมาะกับงานที่ได้ใช้สมอง ได้คิดนอกกรอบ และงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีครับ สายงานที่เหมาะ งานที่เกี่ยวกับการออกแบบศิลปะสื่อสารมวลชน เทคโนโลยีสารสนเทศ การวิจัยและพัฒนา หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆครับ การเป็นผู้ประกอบการก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะคุณชอบความท้าทาย และไม่ชอบอยู่ใต้การบังคับบัญชาครับ สอง ความรัก คนโสด และเนื้อคู่ สำหรับคนโสดที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ คุณเป็นคนมีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ ดูเป็นคนลึกลับน่าค้นหา แต่ก็มีความจริงใจ และรักอิสระมากๆครับ คุณไม่ชอบความสัมพันธ์ที่ผูกมัด หรือครอบงำกัน และต้องการพื้นที่ส่วนตัวพอสมควร เนื้อคู่ที่เหมาะสม คนที่เข้าใจในความเป็นตัวของตัวเองของคุณครับ คนที่มีความคิดเปิดกว้าง มีมุมมองที่ทันสมัย และสามารถเป็นเพื่อนคู่คิด พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ดี คนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และไม่รู้สึกว่าถูกจำกัดอิสระ จะเป็นคนที่คุณมองหาครับ สาม ข้อควรระวังในการใช้ชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อารมณ์ขึ้นลงง่าย บางครั้งคุณอาจจะผันผวนทางอารมณ์ได้ง่ายครับ บางทีก็ร่าเริงสุดๆ บางทีก็เงียบขรึมเก็บตัว ควรเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้สมดุลครับ เบื่อง่าย ด้วยความที่เป็นคนชอบสิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะเบื่อง่ายกับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ ทำให้บางครั้งอาจจะทำอะไรไม่ต่อเนื่อง จนจบครับ ลองหาอะไรที่ท้าทายและกระตุ้นความสนใจอยู่เสมอ จะช่วยได้ครับ เก็บกดความรู้สึก แม้จะดูเป็นคนเข้าสังคมเก่ง แต่บางครั้งคุณก็เก็บซ่อนความรู้สึกหรือความกังวลไว้ภายในครับ ไม่ค่อยบอกใครซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้ ลองระบายหรือปรึกษาคนที่ไว้ใจบ้างครับ มองโลกในอุดมคติ บางทีคุณอาจจะมองโลกในแง่ดี หรือในอุดมคติมากเกินไป จนอาจทำให้ผิดหวังเมื่อเจอความจริงที่ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ ควรหัดยอมรับความเป็นจริง และปรับตัวให้ยืดหยุ่นครับ จำไว้นะครับ นี่เป็นเพียงคำทำนายโดยรวมๆเท่านั้น ชีวิตของเราอยู่ที่การตัดสินใจ และการกระทำของเราเองเป็นหลักครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้กับคนสำคัญของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อน เพื่อนและคนในครอบครัวของคุณเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องดวงชะตา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ